กินตามอินฟลูที่งานกาชาดจะอร่อยจริงปะไปค่ะ
โซนอาหารเขาจะมี สาม โซนนะทุกคน F A F B F C โหลด map ได้เลยอ่ะร้านแรกที่เราจะแวะคือร้านน้องอิงหมูทอดนมสด ร้านนี้ไม่ได้มาตามรีวิวนะคะ คือแวะกินก่อนเพราะหิวมาก
นี่หมูสามชั้น อืมสามชั้นอร่อยอืมสามชั้นโคตรอร่อยเลยอะ
พอเดินไปเจอร้านขนมต้มมะพร้าวอ่อนที่เขาปั้นกันสดๆหลังร้านน่ากินมาก
เอาจริงว่านี่ไม่ค่อยได้ตามที่เขารีวิวเลยเพราะว่าอะไรรู้ป่ะหาร้านไม่เจอแต่เขามี map นะก็เลยเจอร้านไหนน่ากินก็จะกินร้านนั้นแหละเขาต้มใหม่ๆเลยมึงร้อนมากเห็นควันปะ
ไม่เห็น
ไปแดกแล้วไอ้สัตว์ ร้อนร้อนแต่อร่อยไม่หวานมากแป้งอร่อยมากเลยอะหนึบหนึบนุ่มๆเลิศหกลูกหกสิบ
หาอะไรกินเล่นๆกันดีกว่าทุกคนก็ไปเจอทอดมันกุ้งคือร้านนี้คือรีวิวเยอะมาก
ทอดมันกุ้งที่ต่อแถวประมาณสามชาติเพราะว่าอะไรทอดไม่ทันเดี๋ยวลองแดกสิ สุกปะวะ
ก็สุกนะ
อันนี้คือไม่ใส่น้ำจิ้มนะอร่อย
เข้า main course ค่ะทุกคนฉอเล้งหมี่ผัดกระเฉด
อันนี้ร้อยหนึ่งเป็นชิ้นเป็นอันหน่อยอาหาร คือเส้นหมี่อะเยอะมากแต่ว่าผักกระเฉดหาไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ รสจัดแต่ว่าอร่อยผักกระเฉดน้อยไปหน่อยกุ้งตัวใหญ่สด
ต่อด้วยโกโก้ในตำนานที่ทุกอินฟูต้องมารีวิว
อืมหวานมันคือโกโก้ที่อินฟูหลายคนมารีวิวเพราะว่ามันทำดูเก๋อะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวลองชิมช็อกโกแลตก่อน ช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตเด็กๆเป็นช็อกโกแลตลูกบอลอะเคยกินช็อกโกแลตเหรียญทองหรือช็อกโกแลตลูกบอลปะมันคือช็อกโกแลตแบบนั้น ส่วนตัวโกโก้เข้มข้นหวานมันอร่อย
เจอร้านแมลงทอดก็เลยจัดมาสองแบบค่ะทุกคนเป็นดักแด้แล้วก็จิ้งหรีดนะทุกคนแต่ร้านยังไม่มีใครรีวิวมั้ง
โอ้โอ้โอ้แมลงทอดสิครัช
ถ้าไม่ใช่ตัวนี้แหละ
<laughs> อร่อยอร่อย
เฮ้ยทุกคนเดินมาแบบไม่คาดหวังก็เจอกาชาดนิด้าอะไรสักอย่างคือเขาขายเมนูถูกมากแล้วฮาลาลด้วย
ยี่สิบบาทเยอะนะเนี่ยดูดิ เฮียขนาดอิ่มยังต้องแดกอ่ะเพราะมันถูกเกินแล้วไข่เขาให้เยอะนะให้หนาด้วย
อะไรจะหมดไข่แฝดยี่สิบฟองร้อยเดียว
อร่อยขนาดอิ่มยังต้องกินอ่ะเพราะมันถูกจัดกูว่าบูธเนี้ยขายถูกที่สุดในงานกาชาดแล้วอ่ะถ้าใครมาแล้วแบบว่าอยากหาของถูกกินอ่ะกูว่ามาบูธเนี้ยดี
ยี่สิบฟองร้อย
ปิดท้ายด้วยนางเอกของงานค่ะโอวัลตินกาชาดไม่กินไม่ได้แต่จริงๆอยากให้มีไมโลรถโรงเรียนด้วยนะทุกคนแต่บอกเลยนะเมนูโอวัลตินนี่คืออร่อยมาก
อร่อยว่ะไอ้เหี้ยโคตรอร่อยเลยไอเนี้ยกรอบๆข้างบนอ่ะแม่งโคตรอร่อยส่วนไอ้น้ำโอนตินอ่ะเฉยๆก็หวานเหมือนโอนตินแต่อีกกรอบๆเนี่ยอร่อยสัตว์